นี่ก็มี
ยังไม่ชัวร์นะ
ทุกวันเลยเนาะ
เออก็
ยัดทุกวัน
ร้อยกว่าล้านอ่ะคิดคิดว่าถ้าผมเป็น เอฟ เอส จี นะ
อืม
ผมก็สนใจนะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเอเย่นต์ของซาร่านะ
ครับ
ถ้าผมเป็นเจ้าของทีมลิเวอร์พูลเนี่ย
เออ
ผมก็สนใจต่อให้ถ้าขายแล้วเนี่ย คล็อปจะโกรธก็ตาม
อือฮึ
โกรธก็โกรธไปแต่ร้อยสิบแปดล้านกับนักเตะ
อายุสามสิบเอ็ดอือฮึ
อายุเท่านี้อ่ะ มันไม่มีแล้วนะ
ใช่ฮะ ก็เห็นด้วย
เออ
คือต่างฝ่ายต่างดูคนละส่วน แม้ว่าจะอยู่ลิเวอร์พูลเหมือนกัน
อ่า อ่า
เจ้าของทีมหรือว่าฝ่ายการตลาดดูตัวเลข
คือร้อยสิบแปดล้านนะป๊อป
อ่ะแต่ถ้าผู้จัดการทีมดูถ้วย
ดูถ้วยดูความสำเร็จแล้วก็ดูแผน
อ่า ดูคนละอย่าง
ดูแผนคือถ้ามันแหว่งไปเนี่ย มันไม่ทันแล้วนะอีก สองสาม วันจะอีกสองวันจะปิดตลาด
แต่คล็อปก็ต้องถามว่าแล้วถ้าหากขายไปแล้วคุณซื้อใครให้ผมอ่ะ เพราะถ้าไม่มีเนี่ยซีซั่นนี้ก็เหนื่อยมากเลยนะ
เออ อืม
จะให้หนึ่งในสี่นี่ยังเหนื่อยเลยนะเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ซาร่าก็เป็นคนปั้นให้นูนเยสอยู่
อืม
เห็นเห็นตั้งแต่
อ่า
pre-season
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่มีตัวทำเกม คือตอนนี้ซาร่าอารมณ์ในการมาลงมาเอาบอลคล้ายแฮร์รี่เคน
ใช่ อ่ะกำลังจะพูดเลยคล้ายๆแฮร์รี่เคน
กับสเปอร์ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยฮะ
คือปั้นคือถ้าไม่มีซาร่าเนี่ยอ่านูนเยสเนี่ยอาจจะโดนแซว อาจจะโดนแซวเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะฮะในขณะที่กักโปเองก็ตอนนี้แฟนหงเนี่ยผมไปแอบรู้มานะ
เหรอเงี้ย
ว่าลูกรักนะ
เหรอ
เออเล่นดีเล่นไม่ดีได้ลงหมด ก <laughs> ลายเป็นอะไรนะโคดี้คอปโปอะไรด้วยนะผมเห็นแซวกันอยู่อะ
อ๋อ เหรอ ก็เขาวิ่งเยอะ
เขาวิ่งเยอะแต่ไม่ยิงกองหน้ามันไม่ได้ไงเออ
เอาเหรอ มีตัววิ่งเยอะหลายคนนะ
อ่ะเดี๋ยวรายละเอียด
ทำไมมันเหลือมันร้อยสิบแปดตอนแรกมันร้อยยี่สิบเก้าไม่เหรอ
ตอนแรกมันร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเก้านี่แหละแต่ว่าล่าสุดอ่ะมันร้อยสิบแปด
เออ อือฮึ
คือไอ้ตัวเลขเนี่ยผมว่ามันก็ประมาณแถวๆนี้แหละ
อ่าโอเค
อ่าตีว่าเป็นร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบแถวๆนี้รวมนู่นรวมนี่อะไรอย่างนี้แต่ว่าคือเขาบอกว่ามันมีมูลนะเพราะว่า
อืม
ซาอัดอัลลาซีสซึ่งเป็นผู้ระดับผู้บริหารระดับสูงของซาอุดิโปรลีกเนี่ยอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่วันอังคารแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงค่ำคืนของวันศุกร์
ครับ
ที่ตลาดยุโรปจะปิดเพื่อที่จะดีลนู่นดีลนี่เดี๋ยวอาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์จากพวกนักเตะจากยุโรปไปอีกก็ได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขา
อืมตามเยอะมากเลยอ่ะ
เขาอยู่แล้วระบุเมืองด้วยนะว่าอยู่ที่คานตอนเนี้ย
โอ้โหเหรอ
ที่ฝรั่งเศส
อืมอืม
เออนะครับผมเพื่อเจรจานักเตะนะครับแล้วก็ Daily Mail ก็ออกมาระบุว่าอันอิตติฮัดนี่แหละนะครับขอยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยสิบแปดล้านปอนด์ พร้อมกับระบุด้วยนะครับว่าตัวแทนของซาร่าเนี่ยยินดีที่จะคุยด้วยนะ
อืม
ไอเจนเขาชื่ออะไรจำไม่ได้
ลามีอาปาส
อ่า ยินดีที่จะคุยเป็นผมผมก็ยินดีที่จะคุยเหมือนกัน
อืม ก็คุยไว้ก่อนเนี่ย
เออคุยไว้ก่อน
อ่า
อ่าปีนี้หนึ่งร้อยสิบแปดถ้าเกิดว่าซัมเมอร์หน้าล่ะอาจจะได้สักห้าสิบไหมยื่นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ค่าเหนื่อยอาจจะสักห้าหกแสนอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออนะครับ
โอ้โหซาร่าไม่น่าห้าหกแสนแล้วมั้ง
ฮะ เออ
ทะลุล้านอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เออคูลิบารี่ยังสามแสนเลย
เออนะครับผม